สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็มี ข่าวดีมาแจ้งพี่น้องนะครับผมคือตอนนี้ช่องเฮา เดินทางมา ครบ7ปีแล้วนะครับพี่น้อง7ปีแล้ว หลังจากเฮ็ดช่องมา ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผมก็เฮ็ดคลิปมาหลายคลิป ก็เลยว่า ครบ7ปีแล้วครับ โดนแล้วครับช่องเฮาก็ พบว่า จะ เอิ้นได้เฮ็ด รีรัน คลิป ให้พี่น้องได้เบิ่ง แบบว่า เอาคลิปพวกเก่าๆที่ ห่างหายไปโดนเติบไปหลายปีนะครับผม เอากลับมารีรัน เฮ็ดเป็นคลิปรีรันเอามาปรับปรุงใหม่ แล้วก็จะเอามา เผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมคือนี่คือความคิดของผมนะครับผมอยากให้พี่น้องทั้งผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าได้เห็นคลิปที่แบบว่า ตั้งแต่ แบบว่าอาจจะเป็นคลิปไวรัลหรือว่าคลิปที่มันแบบว่า มันหมานหาอยู่หากินหรือว่าคลิปสนุกสนานเฮ็ดกับข้าวกับปลาก็สิ อยากเอามารวบรวมแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นรีรัน เป็นตอนๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมก็ คิดไว้อยู่ว่าอยากเอาแบบ บรรยากาศเก่าๆนะครับผมเอามา ถ่ายทอด ลง ดัดแปลงนิดหน่อยลงในช่อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมเพราะว่าบางคลิปพี่น้องบางคนอาจจะบ่เห็นนะครับบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งทุกคลิป แล้วก็จะมีเขาเอิ้นไว้ บางคลิปมันอาจจะบ่ได้เด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็เลยว่าจะถือโอกาสว่าจะเฮ็ดคลิปรีรัน จะหาคลิปที่ว่ามันแบบเด็ดๆนะครับผมเอามารีรันอาจจะมาเอามาประยุกต์ หลายๆคลิปมาร่วมกันเอาเป็น ตัดต่อออกมาให้มันได้เป็นแบบ ในเนื้อหาในเนื้อเรื่องที่แบบว่าสนุกสนานเบิ่งกันแบบเพลินๆยาวๆจังซี่นะครับผม อันนี้คือความคิด ตั้งใจไว้นะครับผมว่าอยากเฮ็ดคลิปรีรัน ก็สิว่าผมอยากเฮ็ดคลิปรีรันเนื่องจากว่า เฮ็ดคลิปมา7ปีแล้วแล้วก็ บรรยากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปนะครับผมมันเปลี่ยนไปแล้วก็ มันจะบ่คือช่วงแรกๆนะครับผมการหาอยู่หากินก็จะแต่ละช่วงแต่ละอันนี้ก็จะแบบ แตกต่างกันไปนะครับผมนับมื้อ บรรยากาศหรือว่าธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับผมก็เลยว่าอยากเอา บรรยากาศช่วงหลังๆช่วงเก่าๆเอามารีรันให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็นแบบว่า บรรยากาศเก่าๆนะครับผมแล้วก็ เอามาแบบว่า ประยุกต์หรือว่าดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับผมให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเพลิดเพลินนะครับผมอาจจะ คิดว่าจะเฮ็ดคลิปตั้งแต่30นาที ขึ้นไปนะครับผมอาจจะเป็น ถึงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ชั่วโมงกว่าก็ได้นะครับผมอาจจะแบบ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเพลินๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผมจะลองแบบว่าเอาคลิปเก่าๆมาลองเฮ็ดเบิ่ง ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวก็สิสิ้นปีแล้วก็สิถือโอกาสไว้ เริ่มเฮ็ดคลิปรีรันปล่อยออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผมว่ามันจะ สนุกสนานแบบใดนะครับผมเพราะว่าคลิปใหม่เราก็จะมีให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆคือเก่าแหละครับแต่ว่า คลิปรีรันอาจจะเป็นแบบช่วงแบบว่าวันหยุดหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับผมเพราะว่าอาจจะเฮ็ดคลิป สิยาวแหน่อะไรพี่น้องได้เบิ่งแบบเพลินๆไปนะครับผม สบายๆวันหยุดกับธรรมชาติเก่าๆหรือว่าบรรยากาศแบบบ้านๆที่เก่าๆที่มันขาดหายไปนะครับผมเพราะว่า มันก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับธรรมชาติมันก็จะบ่คงที่ ผมก็เลยว่าถือโอกาสว่า ครบ7ปีแล้วเฮ็ดคลิปมาแล้ว มันเปลี่ยนไปหลายนะครับผม การหาอยู่หากินก็หากินลำบากขึ้น ก็เลยว่าถือโอกาสว่า อยากเฮ็ดแบบว่าคลิปรีรันให้พี่น้อง ผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่ที่พลาดบางคลิปหรือว่าอยาก เบิ่งคลิปเก่าๆแล้วมันหาเบิ่งยากนะครับผมแต่ search มาบ่เจอผมก็อาจจะ เอาแบบตอนเด็ดๆแล้วก็เอามาประยุกต์นิดหน่อยเอามาปรับปรุง ปรับแต่งให้มันแบบ เป็นเนื้อหาเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแบบ สนุกๆนะครับผมอันนี้ความคิดไว้นะครับผม พี่น้องเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มานะครับผมเพราะว่าแต่ว่าคลิปใหม่เราก็ยังสิเฮ็ดต่อเนื่องอยู่แต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปรีรัน เพราะว่า คือเราอยู่นำกันมา7ปีแล้วก็ ธรรมชาติเก่าๆมันเป็นจั่งใดนะครับผม <laughs> ก็เลยว่าอยากถ่ายทอดออกมาเป็นในรูปแบบ คลิปรีรัน จะเริ่ม เดี๋ยวผมจะเริ่มเฮ็ดคลิปแรก สิปล่อยออกมาตอนใดเดี๋ยวสิบอกพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะเริ่มแบบว่า หาคลิป ที่เราพอจะหาได้นะครับผมที่เอายังบ่ทันได้ <laughs> ลบสูญหายไป <laughs> เอามาประยุกต์เอามาปรับแต่งให้พี่น้องได้เบิ่งแบบว่าสนุกๆกันนะครับผมแล้วก็ จะเอาความยาวตั้งแต่30นาทีขึ้นไปนะครับผมอาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ เพราะว่าคิดว่าจะเอาแบบ หลายๆตอนมารวมกันแล้วให้มันเป็นเนื้อหาเดียวกันว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดนะเดี๋ยวพี่น้องจั่งท่าเบิ่งแล้วก็จั่งท่า ติชมไปนำกันนะครับผมเพราะว่า จะเริ่มเฮ็ดคลิปแรกตอนใดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสว่า มันครบรอบที่เราเฮ็ดคลิปมาโดนเติบแล้ว หลังจากผมออกจากงานมาผมก็มาเลยมาเฮ็ดเนี่ยครับผม YouTube แบบว่าเต็มระบบเลย 7 ปีนะครับผมแต่ถ่ายทอดธรรมชาติแบบบ้านๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมอาจจะมีคลิปถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่มีดราม่าแน่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมบ่เป็นหยังก็ถือโอกาสว่าผมได้ ถ่ายทอดหรือว่าได้ <coughs> ให้พี่น้องได้เห็น <coughs> บรรยากาศ ตาม ทงไฮ่ทงนาน้ำป่าน้ำ <laughs> ห้วยจังซี่แหละครับผม คือนี่คือความตั้งใจเฮาตั้งแต่แรกนะครับผมว่าอยากถ่ายทอดบรรยากาศแบบบ้านๆออกสู่สายตาประชาชนพี่น้องนะครับผม หลังจากผมออกจากงานมาก็ ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดคลิป จนแบบว่ามาฮอด7 ปีนี่ก็โอ้โห จนลืมข่าวนะครับพี่น้องอ่ะถือโอกาสว่ามื้อนี้มาแจ้งข่าวดี ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วครับอยู่นำกันมาโดน ตั้ง7 ปีนะครับผมพี่น้องแล้วก็ได้ถือโอกาสว่า เดี๋ยวจะมี เฮ็ดคลิปพิเศษออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมเป็นรีรันคลิปเก่าๆหรือว่าบรรยากาศแบบสนุกสนานหรือว่า คลิปนั้นคลิปนี้ที่มัน เบิ่งแล้วมันแบบแบบ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็สิเอามา ถ่ายทอดแล้วมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งจะเริ่มตอนแรก ช่วงใดเดี๋ยวก็สิแจ้งพี่น้องให้ทราบอีกเทื่อนึงครับผมกับมื้อนี้ก็ถือโอกาสว่า มาฉลองครบรอบ7 ปีกันพี่น้อง <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผม คือเก่าแล้วครับผมเดี๋ยวเขาจะ มีคลิปปกติ ให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผมแต่ว่ามื้อนี้เขาจะมานำเสนอคลิปรีรันนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มตอนใดก็จังว่ากัน ครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ